สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้เสาร์แล้วนะคะ เสาร์ที่ 8 มีนาคม 2568 ค่ะ
อืม
วันนี้วันเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครชอบความดราม่าของชีวิตจริง ที่มันยิ่งกว่าละครเรื่องไหนๆ เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะปักหมุดรอรายการอีเต้ยอีจันแน่นอนค่ะ
อืม
แล้ววันนี้นะคะอีเต้ยอีจันเขาจะพาทุกท่านไปติดตามกับเรื่องราวของแม่ศรีไพรค่ะ แม่เนี่ยเขาติดอยู่ในคำมั่นสัญญาว่าแล้วพี่จะรีบมาหาคอยพี่นะคนดีของพี่ นี่มันคือจดหมายฉบับสุดท้ายที่แม่ได้รับจากชายคนหนึ่งนะคะแต่ว่าแม่ไม่ได้ตอบกลับและไม่ได้ตอบกลับนานเท่าไหร่รู้ไหมพี่บอล
อืม
52 ปี
เอ้า แล้วทำไม
50 กว่าปีอะ
แม่ปล่อยนานขนาดนั้นล่ะ
แม่บอกว่าคนที่แม่รักเนี่ยเขาเป็นหนุ่มทหารค่ะพบรักกันที่กรมชลประทานในกรุงเทพตอนสมัย 20 ต้นๆครอบครัวรู้ดีความรักกำลังจะสุกงอมแต่ว่ามันไปมาหาสู่กันลำบากไงจนกระทั่งเขาคนนั้นหายไป
อืม อ่า
ผู้ชายคนหนึ่งหายไปคุณคิดว่าเขาหายไปไหนอ่ะอย่าเพิ่งเดาค่ะมารอติดตามได้วันนี้วันเสาร์บ่ายโมงตรงห้ามพลาดเลยนะคะอีเต้ยอีจันค่ะ ส่วนอีกหนึ่งรายการค่ะคุณผู้ชมโอ้ยวันนี้ซุปตาเขาจะพาไปยินดีเสี่ยโบรสกับพราวฟ้า
อืม
นะคุณพ่อว่าที่คุณพ่อลูกสาวนะเปิดค่ายมวยนะคะก็ไปแสดงความยินดีกันแล้วก็ล้วงลับนิกกี้เนี่ยไปล้วงเขาตั้งแต่ว่าเขาเริ่มจีบกันยังไงจนผ่านด่านคุณแม่มาแต่งงานแล้วก็มีเจ้าตัวน้อยนะคะเสี่ยโบ๊ทเนี่ยบอกว่าอย่าให้ทะเบียนสมรสมาทำงานเอ๊ะมันเป็นยังไงแล้วก็เรื่องราวตัวตึงที่เคยยอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเลี้ยงเด็กเดือนเป็นล้านโอ้โห
ครับ อืม
ให้เช่าคอนโดให้อีกอะไรอีกตายแล้วตายแล้วนิกกี้ถามคำถามบ้านแตกหรือเปล่ารอติดตามได้เลยวันนี้ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุเช้านี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกือบจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายรายด้วยกันนะครับหลังจากที่รถบรรทุกไก่คันนี้ไปพุ่งชนกับรถพ่วงก่อนจะเสียหลักไปเสยกับรถกระบะอีกคันหนึ่งครับ โอ้โห หาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้เกือบจะตายหมู่เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง 3:30 ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางเชียงใหม่นะครับขาขึ้นดอยขุนตาลก่อนจะถึงศาลเจ้าพ่อขุนตาลอำเภอห้างฉัตรของจังหวัดลำปางต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยครับ
อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับรถเหมือนกันค่ะพี่บอลแต่ว่ารถคันนี้เป็นรถหรูเลยนะแล้วก็อยู่ในพื้นที่ใจกลางกรุงด้วยรถมินิคูเปอร์ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนรถมินิก็ยังคงน่ารักอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าครั้งนี้มินิความน่ารักราคาเป็นล้านโดยไฟไหม้วอดเลยค่ะ
มันเปลี่ยนโลกจริงๆนะ
มันปังจริงๆนะก็เลยรอดูแล้วกันค่ะเดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าหมาเห่ารำคาญไหม
โอ้โห
จะให้มันสวัสดีครับ
ทั้งวันทั้งคืนก็รำคาญเหมือนกัน
โอ้แต่ว่าครั้งนี้แค่หมาเห่าใส่เขาอะคุณผู้ชมหมาเห่าใส่คว้าเหล็กฟาดหมาไม่ยั้งเลยค่ะ
ผู้นำต้องไม่หยุดค้นหาบทบาทใหม่ๆ ใหม่ Fortuner Leader S ยกระดับบทบาทผู้นำรุ่นใหม่ที่ต้องการใช้ชีวิต Toyota Fortuner Trust of the Leader
เป็นเจ้าของวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 30 เมษายนนี้
แอฟใส่ใจตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ชีวิตแอฟได้ทำทุกอย่างที่อยากทำและใหม่แบรนด์รังนกแท้คอลลาเจน plus วิตามิน E วิตามิน E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระลองเลย
แดงแป๊ดเลยเป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอกหน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ท้าแดดมั่นใจช่วยทั้งปกป้องและบำรุงด้วยนีเวียซูเปอร์ซีพลัสสูตรใหม่ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวียซูเปอร์ซีพลัสนีเวีย is for skin
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วหรอ เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
แม็กชีสซี่ Dunk and Shake Dunk กับเชดเดอร์ชีสสุดฟิน shake กับแม็ก Shaker Fries Truffle Cheese dunk อร่อย หยุดไม่อยู่ shake สนุกหยุดไม่ได้แม็กชีสซี่ Dunk and Shake เริ่มต้นเพียง 89 บาท วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้ที่แมคโดนัลล์
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ครับ คุณแม่ใช้นิดเดียวเซอร์ไพรส์มาก ฟองมาเต็มปากเลย ปากสะอาดสุดๆ ใช้ก็ง่ายรสก็ดี ผมใช้กล่องสีชมพูครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ปากสะอาดจริงๆนะครับ นี่
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทลุ้นรถยนต์ New MG5 3 คันลุ้น iPad 10 65 เครื่อง และลุ้นรางวัลพิเศษโมเดลมอลลี่มิเนียนเพียงส่งใบเสร็จผ่านไลน์หรือส่งซองเปล่าฟันโอ ถึง 4 พฤษภาคมนี้ ซื้อเลย ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
จิตรกรคืออะไรคะ
คนวาดรูปค่ะ คนวาดรูป เป็นคนที่วาดรูปเก่งๆนะคะ ช่างทาสี
ทำไมถึงชอบวาดรูปคะ
เพราะว่ามันสนุกค่ะ อันนี้หมีของหนูค่ะ สวยจังเลย
คิวคิวแฟมิลี่คลับรวมพลคนน่ารัก วันเสาร์นี้ 9 โมงเช้าทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
แล้วเจอกันนะ คิว
ชิลลี่แจกใหญ่ว่าเวเฟอร์ทองคำหนัก 10 บาท และจี้ทองคำหนัก 2 สลึง เพียงส่งใบเสร็จหรือส่งซองเปล่า ถึง 16 เมษายนนี้
นี่คือขุมพลัง GD Super Power ที่มาพร้อมกับหัวฉีด IR ที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า แรง
เหลือ
ประหยัดอะเหลือแรงเหลือๆประหยัดเหลือๆต้องขุมพลัง GD Super Power เท่านั้น รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้
รู้ไหมความอร่อยกลมกล่อม เริ่มต้นที่ตรงไหน รสดี มีส่วนผสมจากเนื้อหมู กระเทียมพริกไทย หอมกลิ่นเครื่องเทศ คัดสรรความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาติ
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
จุดดำที่มองไม่เห็นยังมีอีกมากซ่อนอยู่ ช่วยจัดการด้วย Nivea Luminous ใหม่ผสานไทยอะมิดอลสาร brightening ที่ดีที่สุดจาก Nivea รู้สึกช่วยลดเลือนฝ้าแดดสะสม 10 ปี จุดดำดูจางลงใน 7 วัน ใหม่ Nivea Luminous Nivea is for skin
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวหนึบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุกฟันโอมิเนียน แก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทลุ้นรถยนต์ New MG5 3 คัน รุ่น iPad 10 65 เครื่อง และลุ้นรางวัลพิเศษ โมเดลมอลลี่มินเนียน เพียงส่งใบเสร็จผ่านไลน์หรือส่งซองเปล่าฟันโอ ถึง 4 พฤษภาคมนี้ ซื้อเลย
6:22 นาทีแล้วค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูลูกไก่เจี๊ยบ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 กันหน่อยแค่เกิดมาเจ้าของเขาก็ดีใจแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นอุตสาหกรรมแน่นอนการมีลูกเจี๊ยบเดี๋ยวมันก็กลายไปเป็นแม่ไก่ใช่ไหมเขาก็เอาไปขายได้ แต่ครั้งนี้ลูกเจี๊ยบเกิดมาสงสัยว่าจะได้เป็นลูกเจี๊ยบในดวงใจของเจ้าของแล้วล่ะค่ะ
น่ารักต่อได้เลยครับ พาไปดูความเดือดร้อนของสาวคนนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมบอกว่าแฟนหนุ่มที่เคยคบหาดูใจกันเนี่ยเลิกรากันไปแล้ว แต่ตามราวีไม่เลิกเลยฮะแล้วพอไปแจ้งความกับตำรวจอุ้ยพฤติกรรมของอดีตแฟนคนนี้หนักกว่าเดิมอีกฮะอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าพ่อเวียงชัยตำรวจหน้าไหนเขาก็ไม่กลัวครับ
ไม่รู้
ตำรวจก็ต้องดูนะครับว่าไอ้พฤติกรรมข่มขู่คุกคามทั้งในโซเชียลแล้วมีการโพสต์ภาพปืนมีการแชร์ข่าวลักษณะข่มขู่เนี่ยมันเข้าข่ายผิดกฎหมายไหมเอาจริงไหมคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมมีคำตอบอยู่ในใจอ่ะ
ค่ะ
มันผิดกฎหมายอยู่แล้วมันข่มขู่กันออกสื่อขนาดนี้แต่ว่าที่ยังคงกลางอยู่ได้แบบนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นจริงตามที่เขาพูดไหมก็คือเส้นใหญ่แบ็คเยอะถึงขั้นเป็นเจ้าพ่อเวียงชัยเลยครับ
เส้นใหญ่เดียวที่มีก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละพี่บอลจะมีใครไปใหญ่กว่ากฎหมายในบ้านเราได้นะคะดูทรงแล้ว
ครับ
เห็นมายืนต่อหน้าตำรวจยืนอยู่หน้าคุกก็ตัวเล็กไม่มีพรรคพวกกันทุกรายนั่นแหละก็ขอให้กฎหมายจัดการก็แล้วกันนะคะไปต่อกันที่จันทบุรีกันหน่อยค่ะมีหนุ่มคนนึงเขาขาด้วนแต่เขาอาละวาดเก่งๆคุณผู้ชมโวยวายอาละวาดคลุ้มคลั่งใส่แม่แท้ๆของตัวเองค่ะ
ดูคนที่คุ้มคลั่งจากอาการหลอนยากันหน่อยนะครับคุณผู้ชมวันๆไม่ทำมาหากินไม่ช่วยทำมาหากินแล้วยังไปลักเอาสิ่งที่แม่เนี่ยทำมาหากินนะครับคุณผู้ชมก็คือขี้ยางลักขี้ยางแม่จะเอาไปขายเอาเงินไปซื้อยาแล้วปรากฏพอถูกจับได้ถามว่าสลดใจบ้างไหมไม่เลยนะครับตำรวจควบคุมตัวไปมันยังอารมณ์ดีร้องเพลงให้ร้อยเวรฟังด้วยครับ
คนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครแล้วใครแล้วคนหนึ่ง ช่วยใครเขาคลายทุกใจ แต่ฉันเอง
ไปต้องมาฟังคนหลอนยาพล่ามอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตแล้วยังให้เห็นด้วยว่าเขาไม่ได้รู้สำนึกหรือว่าสลดใจในสิ่งที่ทำเลยฮะ
จริงๆ โอ้ยสงสารแต่คุณแม่นะ
ครับ
เห็นใจจริงๆนะคะมีคนติดยาอยู่ในบ้านแบบนี้ พาไปดูคนที่ขี้รำคาญกันบ้างคุณผู้ชมแค่เสียงหมาเห่าก็รำคาญแล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าหมามันเห่าทั้งวันทั้งคืนอะบางคนก็อาจจะบอกว่าพอเข้าใจได้มันก็ฟังดูแล้วน่ารำคาญจริงๆแต่ว่าครั้งนี้หมามันก็เห่าเป็นเรื่องปกติของมันแต่อารมณ์ฉุนเฉียวของคนมันเดือดดาลยิ่งกว่านั้นคว้าท่อนเหล็กมาฟาดมันจนตายเลยอะ